สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ มาเด้อพี่น้องเด้อซอยน้ำกันครับมื้อนี้เป็นต้มซุปหางงัวครับ แต่ว่ามากินกับแบเอาไอ้ไฟครับ มากินน้ำใส่กับแจ่วขมๆพี่น้องเบิ่ง
ที่แรกที่แรกว่าสิบ่กินเลยล่ะ
หืม
อดบ่ได้บาดเนี่ยเบิ่งแน่
ข้าวเหนียวอ่อนๆข้าวไหม้
ก็เมนูขนาดนี้ไว้สิอดได้นะฮะ
บ่ว่าสิเป็นข้าวไหม้บ่ว่าสิเป็นหางงัวครับ ทางเฮามีบู๊ยเบิ่งเบิ่งไอมัน
อื้อหือ
ไอตตวดพอดำหนึ่งเองครับ
สุดยอด
หอมหอมข้าวไหม้เฮาเอาตั้งไว้นี่โจกเอา
อ่าถ้าเกิดไอ้ผู้พี่พี่น้องอยากได้เนี่ย
อยากได้ก็สั่งมาเลยครับ
อืม
อันนี้เขาสัวใส่ผักแพรวพี่น้องเมืองซีมน้ำนัวมัน อื้อหือ
อืม
เจ้าบีขมๆครับ นี่
อืม
เมือง ต้มให้มันเปื่อยๆพี่น้อง อันนี้คือทางเฮานี่ เผาคนให้เรียบร้อยครับ
แล้วมันสิได้กินใหม่
อืมหอม
อือหือ เว้ยบ่ดำเฮ็ดคักเลยว่ะ
ครับอ่ะ เปื่อยน้ำ
อืม แต่ได้กินมานี่เมนูนี่ถือว่า
เจ้าขม ข้าวหอม
เบิ่งเบิ่ง อือหือ อืม
อืมหาไงมัน
อืมจำแก้ว อืม อือหือ อืม
บอกได้จะคำ
คำเดียว
ว่า
ยอด
<laughs> แซ่บครับ
อืม
เมนูนั่นนี่มึงทางเปื่อยมันดึงดึงดึงเลยครับ
ตอนนี้อากาศกับหาโมงแรงพอดีงามๆครับ
แจ่วขมแต่สัวใส่มะนาว
อืม อืม
อืม
อืม อืมอืมอืม สดน้ำมัน อืม อืม อืม
ข้าวเหนียวอ่อนๆลองเบิ้งครับ
อืมโอ้ยพออีแม่เลย
หอมผักแพรวหอมมะนาว
อืม มันคือเข้ากันจังซี่ นี่ต้องไอ้ เผาให้มันใหม่ๆเห็นปะ
งามเผาแล้วก็ขูดครับ ทำใดทำหนึ่งก็เฮ็ดกินยากอยู่ครับแต่ว่าเราเฮ็ดเรียบร้อยไปแล้ว
บ่ไหวละบ่ไหวละ
อืม
ขออีกบอก
จวดขนาด
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันบ่กินบ่ได้มันอาหารกับข้าวแบบนี้
มันต้องลองมันบ่
มันแมน
จากมือสกเล็กรอยเลือดเนาะเนาะ
อู้หูเออเอาเอากินกันเถอะไงเนาะ
อืม
มื้อนั้นโอ้ร้านแตกครับวันนั้น
เหมือน ร้านแตะครับ
ลง ติ๊กต็อก ก็ร้านแตก
แต่ยังจะว่าเขามาด่ากินวันปีปอบว่าซั่น
อืม
รอยเลือดครับอืมเบิ่งตอนใหญ่
อืม เอาไป
ทีมแจ่วขมนี่ไอ้ไผ
ค่อยสด สดค่าน้ำเลย
ขมลำ เอาเลย
สดค่าน้ำเลยพี่น้อง ฝากในเด้อครับพี่น้อง เพลงจะปล่อยเร็วๆนี้ไอ้ก็หล่อเนาะฝากไปฟังกันเด้อท้ายเอมี่อยู่นี่ละบ้านเบ้าดำนี่ละ
อืม ปล่อยวันที่ยัง
สิบธันวา
สิบธันวาครับเพลง
อืม
อ้ายก็รอเนาะว่าซั่น <laughs> มีแต่คนจีราย
อืม ลืมอ่างพี่น้องไหมอืม อืม อืม อืม
ความนัวพอดีเลย
อืม
ข้าวใหม่หนุ่มเนาะ
อืม
ทั้งหนุ่มทั้งหอม
ทำไมเหรอ
แม่น
อืม อืมจัดการ
เมนูนี้ครับปลาให้เย็นบ่ได้ มันจะขึ้นไข่
แมนต้องกิน
โอ้หางนี่พอดีเลย
ต้องกินช่วงอุ่นๆตัวนี้พอดีเห็นปะ
นะ
เพื่อพี่น้องสนใจอยากสั่งอะนะมีเบิดครับบ้านเบาดำมีเบิด
นะ
มีเบิดสุอัน
หาให้ได้
บ่มีแต่ไอ้ ยอดดอกพร้าวเพราะมันเกิดไอ้ปีละเทือ
กกเดียว
กกเดียว
เพื่อสิได้ยอด
แมน อ่ามีเบิด
บ่แม่นตามปีนบ่ จึงสิได้ยอดมะพร้าว
อืม หนา หนานี่ก็เป็นหนาหนาว
อืม
เมนูหนาหนาวนี่คือหยัง
ขัวหนู
ห่าน เดี๋ยวจักมือจักมือห้อง
<laughs> ขัวหนูครับมี
แล้วมึงปิ้งหนูขวหนูเลยครับ
ผักหลายๆมาขัว
เครื่องแน่นๆเนาะ
เอาลงมาขัวตรงหน้าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
อืม ไอคอนคุ้มๆเลย
อืม
สู้เลยพี่น้อง แสบแน่นอนครับ บอกเลย โอ้โหเจอแล้วตอนนี้นะครับ ผมจะจัดโบกใหญ่ให้ดูนะครับ
น้ำซุปมัน แบบนัวแห้ง
ทานห่อนก็นี่นะแห้งคัก
ฮ้อนได้เผื่อลงมา
อืม ลมพัดอันนี้เบิดพี่น้อง
<laughs> ตัวใหญ่โบใหญ่มานี่
อืมเออนั่นแหละแห่เลยอืม
อืมหนังมันตาอ่อนซ้อนเลย เบิ่งหนังมันนุ่ม
ร้านไส้ก็ไปใช้ว่ามือดิ มันผ่านได้ยังไงวะอืม
ๆโอ้บ่มาเลย นี่ หนังนุ่มๆครับ ว่ามันงัวน้อยเผา คล้ายๆกันเนาะกับหนังงัวเผา
อืม แม่น อืม โอ้ย
แต่ว่าน้ำซุปมันคักกว่าเลย
ผมก็เสียจังสี่พี่น้อง เอาเกือกต้มก่อนอาบแรกเกือกต้มจังสี่นะ ผมสิยกตัวนี้ก่อน
อืม เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งนะ
เป็นน้ำน้ำน้ำซ่าบางคนบางเทื่อกินกินบ่เป็นเมาคุยกับอัน
น้ำชา
ต้นไม้บอกพูดเดียว
บอกก็พ่นเนี่ย
<laughs> บอกก็พ่นก็มีครับเริ่มมีให้เห็นละบ้านข่อยตอนนี้พี่น้องเลย นะ หนึ่งสอง อืม
จัดไป
อืมอืมอืม
อื้อหือ คำใหญ่แห้ง
อืม อืม อืม
มัน
อืม
จนติดมือ
อืม
มันขนหลาย
แต่โมเหนียวครับกรอบนุ่ม
นุ่ม
นุ่มแห้ง บางคนบอกว่าเอ้ยเป็นตาเหนียวบ่มีทางครับต้มให้ดิเปื่อย
ต้มเปื่อยไหม ซีนมันแน่แข็งๆเนาะ
แมน
หนังมันคัก
อืมคักกว่าเอ็นแก้วอีก
ๆแม่น ลองมึงเด้อ หางงัว
สร้างไปลองพี่น้อง กินทั้งเทือ มีหน้านะเขาบอกว่า
ใช้เวลา
ซุปอะไรก็ไม่สู้ซุปหางงัวอร่อยกว่า ซุปหางงัวซุปตีนงัว
มีซุป ซุปหางกับซุปตีนครับที่สิแซ่บเป็นพิเศษแน่
เพราะว่าหนังกับเนื้อที่อยู่มันติดกระดูกมันแบบ มันคือหมู
มันสิมันมันว่าบ่จักอธิบายบ่ถูก
อืม
แล้วก็เวลาน้ำซุปมันสิคือกันเลยเดะ
อืม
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 <laughs> ดอกดุ
อืม
แต่ก่อนบ่เคยกินบ่จักว่ามันสิแซ่บปานนี้
อืม
เพราะแต่เคยกินเท่านั้นแหละ งามเลยมัน
อืม
ว่าแต่เขา เฮ็ดนี่ไปหาหางเลย
อืม แม่นบอกเขาคออันนี้เลยเลยเลยเนาะ
แม่น
เขาจะกวนมันเลยเนาะลงมา
เวลาเข้าไปมันจะมีหางมีตีนมีหูครับเพิ่นเอิ้นชุด ชุดอันดิสเบกขึ้นมา
อืม อืม อืม
สังเกตแต่น้ำนวมโลดพี่น้องเอ้ย
มันมันก็ไหลลงไหลลงมันก็เลยนัว
แม่น อืม แซ่บกว่าเอ็นแก้วรับประกันครับ อืม
อืม ยอม
ยอมล่ะ
ยอมเลย
นี่นะ พอของแซ่บมาก ทางนี้ก็อยู่คือกัน
อืมคอเดียวครับพี่น้องเมื่อกี้คอเมื่อกี้ละอยู่เลย
แต่ว่า แต่ว่ากินจักหน่อยก่อน
ค่อยๆไปเนาะค่อยๆ
อืม
ค่อยๆไป ขอหน่อยก็มีครับพี่น้องนะฮักนะฮัก อืม
แบบนี้ต้องกินคือหม้อไฟเนาะ
อืม อย่าพูดเลย จัดปีใหม่กันอยู่นี่
อืม
จำ นี่ให้เดียวเลย
อย่างกันเลย
อืมให้เราสองไป
อืม
จบแหละ
อืม โอ้ย เจียวกับเจียวขม อืมเดี๋ยวสองอันใหญ่ๆเลยนี่
โอ้โห
เอามาไว้สู่น้องบุญน้องไหว้ซีมครับ
แมนแมนให้ให้วุ่นวายดีกว่า
แมน ขอหน่อยไม่เฮงคักได้นะพอดีเลยนะ
พอดีฮะนี่มุมมุมลึกเลย
อืม แมน
อืม
หมดลงยานยานมันอันบ่เปื่อยเนาะ
อืม
เปื่อยดีครับ
อืม
เห็นบ่ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับมื้อนี้ต้มซุปหางงัวแซ่บๆหรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจครับอยากซิมอยากเอาไปลองเบิ่งมันสิเป็นหางแต่พี่น้องมาซับเองครับซับตอนพอดีประมาณจัก
สั่งไป พวกขายแบบเป็นหางมาให้เลย
<coughs> แม่นเผาเผาให้เรียบร้อย
นั่นเห็นบ่พี่น้อง นั่น
แม่นพี่น้องเอาไปซับเองครับ
อืม
เพิ่นจังฮู้จัก
จะได้หูว่าเฮาบ่
หางหนึงเลย
เออ
แม่น
พี่น้องสิได้บ่ฮู้ว่าเอ๊ะเอาหางหมามาหรือเปล่า หางหมาบ่บ่มั่นแบบนี้ครับ
บ่บ่ใหญ่
อืม
อันนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยพี่น้อง
อืม
หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องท่านใดสนใจบ่สิเป็น อ่าช่วงนี้ก็เครียดหน่อยกับกระปูนาเนาะครับเนาะตามฤดูกาลบ้านเฮาแกงใส่ผักอีส้มดังขม
ไง
แม่นหอยก็มี
เขาเอิ้นว่าอืมเขาเอิ้นว่าเขียดไง
แม่นมื้อนั้นเอามาแกงแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เขียดไง
แกงใส่ทั้งกระปูแน่
โอ้ยบ่าวฝ่ายบ่อยู่
ผัก แม่นผักกังส้มดังขมส่วนมากเนี่ยแซ่บๆเพิ่นบ่ได้ค่อยได้อยู่นำดอกครับ
เสียดาย อืมแต่ก็มาแล้วก็ไอ้คอมเมนต์มาที่หลังว่าเอ้ยบัตรจังซี่เนาะบัตรอืมบัตรกูนะตำแต่บักฮุ้งให้กิน
อืม อืม เออตำบักหุ่งอย่างเดียวครับเพราะว่าบ่เฮาบ่ต้องลงทุนหยังหลายนะละมา
แมน มา มาจังหวะแต่พอแต่อาหารแนวนี้นะครับ ถ้าเห็นถ้าพี่น้องเห็นในคลิปพี่น้องสิหูเลยถ้าอาหารดีๆบ่เห็นค่อยดอก
เอาแซ่บๆนัวๆนำกันครับมื้อนี้บ่ว่ากันความแซ่บความนัวครับมันว่ากันบ่ได้เด้เนาะ จักมือครับเพิ่นว่าสิมากินข้าวปุ้นกับพ่อดำอยู่
ผู้ใด
เจ้าแล้ว
ว้าย
ได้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 นะเอา
อ่ะจัดให้นี่
พี่น้องครับคอมเมนต์มาเด้อกินข้าวปุ้นเบิ่งเบิ่งไอ้หนวดกินข้าวปุ้นว่ามันสิเป็นแนวใด
ว่าเราสิกินแบบใด
อ่าโอเคนะครับเนาะเอา
ครับ คอมเมนต์มาหลายๆเด้อถ้าอยากให้ถ้าอยากให้กินเด้อ
มื้อนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
บ๊ายบายนะจ๊ะ